รื่องนี้ไปดูรถติดไม่ได้ติดยาวไม่ได้ติดเยอะแต่ติดยังไงไปดูสวัสดีครับผมไปเลอกเสวนาเป็นนักสร้างที่วัตกรรมการบรินนสุทธิ์ที่บ้านรถติดล้อที่ติด่มอันเล่นเครื่องขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงขณะนี้รถคันนี้กำลังติดลมครับติดลมแล้วโอ้ คนขับต้องเชื่อคนโบกเขาบอกให้เล่งเราก็เล่งเอาเล่งหน่อยเล่งเข้าไปเล่งเข้าไปเล่งเข้าไปเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดครับเดี๋ยวก็หลุดครับเล่งเข้าไปเดี๋ยวก็ลุดครับเดี๋ยวก็หลุดหลุดแล้วหลุดแล้วหลุนลุนลุนลุดแล้วลุดแล้วว้าวเฮ้ยล้อหลุดแล้วหลุดทั้งยวงเลยจะเหยียบแรงไปเปล่าอ่ะเล่นทั้งล้อหลุดทั้งยวงเลยเฮ้ยยังไงอ่ะแล้วคนโบกว่าไงโบกสลุดเลย เอาเดินหนีเลยไม่รับผิดชอบอะไรเลยผมไปแล้วครับผมไปแล้วแล้วคนขับเป็นไงเอ้างงงงเลยถึงกับงงตั้งแต่ผมเกิดมานี่ผมไม่เคยเห็นเลยเลขล้อล้อหลุดแซงรถเนี่ยไอ้เราก็นึกว่ามีแต่ในกระตูนคุณผ้าช่วยมีจริงด้วยครับล้อมันหลุดได้หลุดได้ยังไงวะไหนดูใหม่เด้เอาเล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 เอลดหลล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 ง่ายงๆาง เงิบเงิบเงิบกกับกลับกลับกลับเดินหนีเลยเอาเห็นเห็นเลยเนี่ยมันหลุดจริงๆนะครับไม่รู้ว่ามันหลุดได้ยังไงเพรา <c oughs> <โฮ>ะเราคิดแล้วคิดให้ตายก็ไม่รู้มันหลุดได้ยังไงวะงงอ่ะขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงปกติสิบล้อจะผูก ตัวตัวถังของเขาเนี่ยจะกดไว้ที่คานรับน้ำหนักล้ออย่างเดียวพอแรงกระชากตรงนั้นเนี่ยทำให้ล้อเกิดการยกตัวสูงแรงจีแรงน้ำถ่วงของโลกเนี่ยที่ดึงลงมาก็ทําให้ล้อหน้าชุดดุมล้อหน้าขาดล้อหน้าทั้งหมดหลุดออกมาหลุดมาเล่นกับคานหันล้อหน้าก็เกิดการยกตัวเกิดขึ้นเอาคอยยกยกด้วยแรงที่กําลังน้อยมากแรงน้ำถ่วงของโลกก็ดึงล้อหน้าเลยซึ่งก็หลุดจากตัวของตัวถังลง ถือว่าได้ผลนอกจากไม่ติดลมแล้วล้อก็ไม่ติดกับรถด้วยขอขอบคุณคุณไกลเลิกเสวนานักสร้างพิวัตกรรมการผลิตสิทธิบัตรเรื่องเร่งจนล้อหลุด